โอ้ยเด่นบักฮุงแม่ วังเน่วังเน่ อย่ากินซะบ่ ไอ้ยีตัน
What is for me?
โอ้ยเอาบักฮุงสุกมาเด่นดูน้องอีตันจะยก จะยกบักฮุงสุกสิยกได้บ่น้อไฮเฮ็ดหยังน่ะ เอา มาเอาบักฮุงสุกเร็วๆ อีตันจะโชว์พลังยกบักฮุงสุก ลูกใหญ่ๆลูกลูกนี่ประมาณ สิบเหรียญ สิบเหรียญกับประมาณสามร้อยบาท เด็กผู้ชายก็จะประมาณนี้ ชอบปีน อีสตัน อีสตัน
Is running out of power. Please ask your parent to
อีสตัน ดูการ์ตูน ดูการ์ตูนมีความสุข ชอบดูป้าป่าพีค อีตัน บายแซ่บบ่นะ มากขนาดลูกอมนี่มากขนาดลูกอมนี่ น่ะน่ะ จับด้วยจับด้วยสิลูกเออจับด้วยลูก จับด้วย ให้กินน้ำแน่
Where do you want to go? Yellow.
ไม่เขินกล้องเลยนะน่ะ คนนี้ยังไม่เขินกล้องเลย อืม น่ะ น่ะ มีเขย่าด้วย โอ้ สนุกครับ สนุกจังเลย ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปแล้ว
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.